การอ่านทำนองเสนาะ บทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บทหลัก นิราศภูเขาทอง
มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกอยากใจ ให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึง42,000ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธา จะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร อยู่เอกา ถึงเกร็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าวมวยงาม ตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุก เหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่า เหมือนชาวไทย โอสามัญพันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าพึ่งคิดถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสทออีอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา